สวัสดีครับพบกับผมครับกฤษพลเดชวิสัยครับปลาหมอตายเพราะปากจริงๆนะครับ คุณศักดาซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ก่อนหน้านั้นเป็นสสพรรคเพื่อไทยครับ แล้วก็ ไปโหวตสวนกับมติของพรรคเพื่อไทย ยกมือให้คุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรี หลังจากนั้นก็ลาออก จากพรรคเพื่อไทยแล้วก็มาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการ กระทรวงมหาดไทยได้แป๊บหนึ่ง ไม่นานหรอกครับและครั้งนี้ก็มาอยู่พรรคภูมิใจไทยเต็มตัวแล้วก็ไปลงสมัครสส ที่จังหวัดกาญจนบุรี ด้วยความที่มีความมั่นใจในตัวเอง เป็นบ้านใหญ่ของกาญจนบุรี แต่คงจะบ้านใหญ่ไม่จริงนะครับ เพราะโทรไปหาคนนู้นคนนี้ ที่โทรไปหาสจ คนหนึ่งนะครับที่เป็นคลิปเสียงนั้น เขาไม่ได้อัดคลิปตอนโทรศัพท์นะครับ เขาเปิดโฟนแล้วเขาอัดคลิป ตอนเปิดโฟนนะครับ ก็เลยมีพยานรู้เห็น มีคนที่เกี่ยวข้องอยู่ ในข่าวก็บอกว่า คุณศักดาเนี่ยไปข่มขู่แต่ฟัง ด้วยความเป็นธรรมนะครับไม่ได้ข่มขู่อะไรเลย เขาไม่ได้เรียกว่าข่มขู่นะครับก็ฝากถึงผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ด้วยเขาโน้มน้าวครับ โน้มน้าวสจคนนี้ให้มาเป็นพวกเขาให้มาช่วยเขา แล้วก็อธิบายให้ฟัง ว่าถ้าเกิดว่า พรรคประชาชน เป็น แกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็จะเกิดการรัฐประหาร ถ้าเกิดพรรคเพื่อไทย จัดตั้งรัฐบาลก็ไม่เอาผู้ใหญ่ไม่เอา ก็ต้องพรรคภูมิใจไทยเท่านั้น แล้วก็พูดแบบนี้ครับเป็นการโน้มน้าว แล้วก็ยังบอกพาดพิงไปถึง นายกอนุทินด้วยพาดพิงไปถึงพรรคภูมิใจไทยด้วยว่าเขา เขาโหดเขา เขา เขาเรียกอะไรวะ แบบว่า เขาไม่ช่วยอ่ะ คือถ้าไม่มีไม่มีก็เปรียบเปรยเหมือนว่าถ้าเกิด จังหวัดกาญจนบุรีไม่ได้สสพรรคภูมิใจไทยเขาเขาก็ไม่ช่วยอ่ะเขาก็ไม่สนับสนุนงบประมาณอะไรทำนองนี้พูดเป็นทำนองนี้นะครับตามความเข้าใจของผม อ่ะ แล้วจริงๆแล้ว ผมก็ได้ยินแบบนี้มานานหลายครั้งหลายหนและหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์แบบนี้แหละครับ แต่ถ้าวิพากษ์วิจารณ์ทั่วไปอย่างถ้าผมทำคลิปวิพากษ์วิจารณ์ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายแต่นี่เขาเป็นผู้สมัครสสครับ แล้วเขาก็โทรไป แล้วก็โดนอัดคลิปไว้ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีคลิปนู่นคลิปนี้อีกไหม แล้วจริงๆมันพฤติกรรมไม่ได้เฉพาะที่ โทรไปเฉยๆนะครับ มีพฤติกรรมไปข่มขู่ ที่เขาบอกมานะไปข่มขู่คนนู้นคนนี้ก็คือน่าจะข่มขู่ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นก็คงไม่ได้ข่มขู่เรื่องนักเลงอะไรหรอกครับเพราะเดี๋ยวนี้มันไม่มีใครกลัวใครหรอกนะ แต่ก็คงแบบว่าข่มขู่ว่าเฮ้ยถ้าไม่เลือก ผมนะ จะไม่ได้นู่นไม่ได้นี่ไม่ได้นั่นนะ แต่ถ้าเลือกผมนะ เราจะสบาย ใช่ป่ะ ข้าราชการพวกตำรวจพวก ฝ่ายปกครองก็ ก็สามารถเลือกได้ ยกต่ำกว่าผู้ว่าลงมาอะไรทำนองนี้เขาก็พูดเป็นทำนองโน้มน้าว กับข่มขู่แล้วเป็นไงครับ พอมีคลิปนี้ออกมา มีคนไปเอาไม้จ่อปากนายกอนุทินนายกอนุทินก็บอกว่าไม่ไม่รู้มัน มันเป็นคลิปจริงไหมอะไรทำนองนี้ก็พูดเป็นทำนองนั้นพูดกักกักแล้วก็บอกไม่ให้ไปถามคุณศักดาดู นะครับแล้วก็เรื่อง ก็เงียบไปไม่ได้มีใครเอาไม้ไปจ่อปากนายกอนุทิน ตอนที่ท่านมาปราศัยหาเสียงที่ อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลกครับที่มาช่วยสสนิยมช่างพินิจ ผมก็รอว่าเดี๋ยวนายกอนุทินปราศัยเสร็จน่าจะมีการให้นักข่าวสัมภาษณ์ปรากฏว่า ท่านลงมาปุ๊บท่านก็ไม่ให้สัมภาษณ์ท่านก็เดิน ดิ่วไปขึ้นรถ กลับไปเลย ถ้าท่านให้สัมภาษณ์ ผมก็คิดว่าจะถามเรื่องนี้จะตอกย้ำอีกที ก็เลยไม่ได้ถาม แล้ว คุณศักดาก็ไปแจ้งความนะครับไปแจ้งความ ไปแจ้งความจับไอ้คนที่ปล่อยคลิปนี้ บอกว่าเป็น เอ ไอ เขาไม่ได้พูด แต่วันนี้ครับสจคนนั้นออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว มี รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยฝ่ายกฎหมาย มีสสในเขต นั้นที่กาญจนบุรีแล้วก็มีสจคนนี้ มาตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วก็บอกหมดเปลือกเลยว่า เป็นเสียงของคุณศักดาจริง แล้วก็ทำเรื่อง ไปร้องเรียนต่อกกต.ว่ากกต.จะจัดการยังไงมันผิดกฎหมายการเลือกตั้งไหม เพราะว่าถ้ากกต.จะจัดการนะครับมันไม่ยากครับไอ้คลิปเสียงเนี่ยจะเป็น เอ ไอ หรือไม่ เอ ไอ มันตรวจสอบง่ายมากๆง่ายแล้วก็ไอ้ที่เขาอัดคลิปนั้นก็มันมีเบอร์โทรศัพท์แต่ไม่ได้เบอร์โทรศัพท์ของคุณศักดานะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของคนคนหนึ่ง ที่อยู่กับคุณศักดา นะก็ดึง ดึงคนคนนั้นมาสอบได้ไม่ยากเลยง่ายมาก ตอนนี้ก็จบ นี่ครับปลาหมอตายเพราะปาก จริงๆการลุแก่อำนาจมันมันน่ากลัวนะครับในยุคโซเชียลเนี่ย เสียผู้เสียคนมาเยอะแยะมากมายนะครับ คือ ถ้าผมจะแนะนำ ก็ต้องระวังตัว มันระวังไม่ได้หรอกครับ มันระวังยังไงก็ไม่ได้ครับ สมมติว่าผมไม่โทรศัพท์ ผมไปหาที่บ้านเลย แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะอัดเสียงหรือเปล่ามันง่ายเนี่ย เครื่องมืออัดเสียงง่ายจริงๆโทรศัพท์ง่ายๆเลยโทรศัพท์เนี่ยแค่กดอัดเสียงไว้แล้วก็ตั้งไว้เฉยๆก็อัดได้แล้วครับ หรือจะมีตุกตัวอัดเสียงเป็นปากกาเป็นนาฬิกามีหมดครับ มันยากครับ สิ่งที่จะต้องทำคือ เอาตรงๆเอาบริสุทธิ์เอาขาวๆโน้มน้าวให้มาช่วย ก็โน้มน้าวมานะแต่มันก็ยังมีเรื่องเงินอีกดีนะครับคลิปนี้ไม่พูดถึงเงินไม่พูดถึงการซื้อเสียงนะ ไม่พูดถึงว่าจะให้เงินเท่าไหร่ถ้ามาช่วยนะ ไม่นะ แต่สิ่งที่พูดมันลงลึกไป แล้วมันก็ มีปัญหาเกี่ยวกับ การเมืองเพราะมันอยู่ในการเลือกตั้งนะ ใช่ป่ะมันเป็นปัญหาใหญ่ แล้วก็ไปพูดถึงพาดพิงถึง ทำการรัฐประหารเนี่ย ปรากฏว่าทหารเขาก็ออกมาบอกแล้วไม่เป็นความจริงครับเชื่อถือไม่ได้ ไม่มีครับที่ถ้าเกิดพรรคส้มได้เป็นรัฐบาลแล้วทหารจะไปทำการรัฐประหารเขาออกมาบอกแบบนี้แล้ว นั่นแหละครับ สิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหม ถามว่า น่าโกรธไหม กับสจคนนี้ ก็โกรธได้โมโหได้แต่จะทำไงครับ เดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนครับจะไปเก็บ จะไป จ้างวานจะไปอะไรมันก็ทำไม่ได้ครับ ตอนนี้ผมคุยกับพรรคพวก ที่อยู่ในแวดวง มือปืนรับจ้างบอกไม่มีใครเขาทำแล้วครับไม่มี เพราะว่าถ้าทำปุ๊บไม่หนีไปต่างประเทศ ก็ต้องติดคุกอย่างเดียวเพราะกล้องวงจรปิดมันเยอะ แล้วก็ถ้าหนีไปต่างประเทศก็ไม่คุ้มครับเพราะจ้างกันไม่ใช่เป็นสิบล้านเนี่ย จ้างหลักแสนน่ะอย่างเก่งก็หลักล้านก็เท่านั้นเองไม่รอดแล้วก็ไม่คุ้มไม่มีใครเขารับจ้าง เป็นมือมือรับจ้าง หรอกครับ ตอนนี้มือปืนรับจ้าง ก็ตกงานกันเป็นแถวแล้วครับแต่รับจ้างกระทืบ ก็ยังพอมีอยู่บ้าง นะมีอยู่บ้างแต่มือปืนรับจ้างไม่มีละ นี่ครับมันต้องระวัง แม้แต่บ้านใหญ่ก็เถอะ บ้านใหญ่ก็โดน โดนหักหลังได้ทุกเมื่อนะครับ ประสบการณ์ของผมนะครับอย่าบอกจะว่าจังหวัดไหนนะ ในการเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นอบจ ไม่ว่าจะเป็นเทศบาล ไม่ว่าจะเป็นสสไม่ว่าจะเป็นสจ เอาเงินไปให้ซื้อเสียง แล้วไม่ซื้อครับเบี้ยวเบี้ยวเฉยเลยเพราะดูคะแนนออก คือถ้าการซื้อเสียงนะสมมติว่าเรา ตั้งใจว่า จะซื้อ สามหมื่นเสียง อันนี้ตัวเลขกลมๆนะจะซื้อสามหมื่นเสียง เราต้องการได้ คะแนนสามหมื่นคะแนน เราต้องซื้อ หกหมื่นคะแนน หกหมื่น คูณไปเลย จะคูณห้าร้อยจริงๆมันจิ๊บจิ๊บก็คูณสองร้อย คูณห้าร้อยที่บอกว่าพันหนึ่งพันหนึ่งโมครับ ไม่จริงครับไม่มีครับพันหนึ่งอาจจะมีคือ ช่วงสุดท้ายแล้วก็ช่วงที่คะแนนตรงนั้นโบอะไรทำนองนี้อ่ะต้องซื้อหกหมื่น หกหมื่นก็ เผื่อเผื่อ เผื่อหายไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเหลือสามหมื่น ถ้าเราซื้อไปหกหมื่นปุ๊บปรากฏว่าคะแนนได้หมื่นเดียวเงี้ยนะโดนโกงไง นึกออกปะ โกง แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ จะไปกระทืบเขาก็ไม่ได้ เดี๋ยวว่าจะไปยิงเขาเลยไปกระทืบเขาก็ไม่ได้เพราะมันไม่มีใครกลัวใครครับ เดี๋ยวนี้ครับบ้านใหญ่ไม่มีอยู่จริงครับ มีอยู่จริงแต่บ้านใหญ่เป็นสมัยก่อนที่เป็นมาเฟีย ไม่มีอยู่จริงครับแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนน่ะถ้าโกงนะโดนเก็บไม่มีใครกล้าโกง นะไม่กล้าโกงก็คือบอกตามตรงเลยสมมติว่าผม ผมเป็นนายกเทศบาลนะอะไรสักอย่างแล้วหลังแล้วก็มีนักการเมืองบ้านใหญ่มาซื้อเสียงผม มาให้ผมช่วยซื้อเสียง หรือว่าช่วยซื้อเสียงสัก ใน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 เทศบาลผมอ่ะ สักสามพัน สามพันคะแนน ไม่สามพันในเทศบาลผมอ่ะสมมติว่ามี ห้าพันคะแนนที่เป็นคะแนนของผมเพราะผมเคยซื้อมาห้าพัน ตอนที่ผมจะเป็นนายก เทศบาลห้าพันก็ห้าพันนี่ก็คือปีเก่าก็มีสสต้องการให้ผมซื้อเสียง ผมผมก็บอกว่า ช่วยได้แค่สองพันห้าครับ เพราะอีกสองพันห้าให้สสอีกคนนั่นเขาก็มีบุญคุณกับผมก็แบ่งกันไปแล้วกันคนละสองพันห้า มันเป็นอย่างนี้ครับมันต้องเปิดอกคุยอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ว่า ไอ้รับตรงนี้เข้ามา ห้าพันเสียง รับคนนู้นเข้ามาห้าพันเสียงแล้วเสร็จปุ๊บคะแนนมันจะฟองไง เข้าใจปะ นะครับเดี๋ยวนี้เขาเป็นอย่างนี้มันต้องเอา ใสๆซื่อๆกันดีกว่า เพราะนี้มันมันยาก แต่ผมก็ชื่นชมนะ ชื่นชมพรรคประชาชนนะที่ ไม่มีซื้อเสียงแต่จริงก็มีปรับปลายนะมีแอบซื้อนะพรรคไม่รู้ ก็ได้ข่าวมาว่ามีบ้างนะ แต่ก็ไม่ได้เห็นกับตา ก็เลยไปปักปำก็ไม่ได้ นะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่ อันตรายและสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่เฉพาะการเมืองครับเรานี่แหละไปพูดคุยไปด่าใครไปนินทาใครไปให้ร้ายใครไปนู่นนี่ใคร ต้องระวังครับ ระวังแต่ถ้าเราไปพูดกับใครแล้ว ถ้าเขาเขาเปิดเผยเขาเปิด อัดคลิปไว้แล้วไปบอกคนนู้นคนนี้ เราต้องพร้อมครับคือกูพูดแล้วมึงจะบอกก็บอกกูไม่สนใจมีเรื่องก็มีอย่างนั้นนะมันต้องอย่างนั้นเลย จริงๆแต่ตอนนี้ก็ กำลังจะแจ้งเกิดในการเป็นสสพรรคภูมิใจไทย ปรากฏว่า เหมือนต้นไม้ที่ผมปลูก ผมเอาหน่อมาปลูก หน่อมาปุ๊บ มันก็ออกใบมา ปรากฏว่า กำลังจะโตเติบโต แป๊บเดียวมันเน่าครับผมจับบอกเน่าเลย คือ ยังไม่ได้แจ้งเกิดเลยดับไปซะแล้วนะครับคุณศักดา ปีที่แล้วเป็นปีทอง อยู่ๆก็ได้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ไม่ได้เป็นของง่ายนะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะยากนะ ถ้าเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอื่นๆก็ยังง่ายกว่า นะ นั่นแหละครับ ตอนนี้ก็คงต้องเอาตีนไก่หน้าผากอะ แล้วก็ไม่รู้จะได้เป็นสสหรือเปล่า ไม่รู้กกตจะเล่นงานหรือเปล่าถ้าได้เป็นสสแล้วจะโดนใบแดงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ ไม่รู้แล้วจะไปกระทบกระเทือนถึงพรรคหรือเปล่าถ้าเกิดว่าคุณศักดาเป็นกรรมการบริหารพรรคพรรคจะซวยไปด้วย แต่ก็ไม่รู้ว่า เป็นกรรมการบริหารพรรคหรือเปล่าไม่รู้ คงไม่ได้เป็นมั้งถ้าเป็นก็จะซวยไปด้วย พรรคซวยไปด้วย นะครับ การทำงานการเมืองในนี้เดี๋ยวนี้มันต้องใสๆมันต้องซื่อๆมันต้องตรงๆคือ อย่าไป เล่นแร่แปรธาตุอย่าไป ชกใต้เข็มขัดอย่าไปคิดว่าตัวเองมีบารมีเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันไม่มีใครกลัวใครหรอกครับ ไม่มี และปรากฏว่าก็ไม่รู้ว่าสจคนนี้ เป็นคนของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า ถ้าเป็นของพรรคเพื่อไทยก็เข้าทางเลย เข้าทาง นะครับ แล้วสจก็ออกมาเปิดหน้าออกมาเปิดหน้าก็พร้อมที่จะชนพร้อมที่จะประกาศศักดา นะ ไม่ใช่ชื่อศักดาพอดีแล้วศักดามาเดี๋ยวดูตอนต่อไปว่า นายกอนุทินจะออกมาว่าไง คุณศักดานี่จะออกมาว่าไงตอนนี้ก็มึนตึบไปหมดเลย มึน ไม่น่าเลยไม่น่า ผมเคยเคยเคยโดนแบบนี้เหมือนกันนะแต่ผมมันตัวเล็กๆตัวจิบๆมันได้ไม่ได้มีอะไรรุนแรง แต่เพราะปากเพราะคำพูดนี่แหละครับ มันทำให้เสียหาย ทางที่ดีอย่าไปคุยโม้อย่าไปพูด อย่าไปโน้มน้าวอย่าไปอะไร วิธีการนะ ให้ลูกน้องไปพูดให้คนสนิทไปพูด ดีที่สุดแต่คนสนิทต้องไว้ใจด้วยนะนะ ถ้าเป็นคนสนิทแบบบิ๊กโจ๊กก็ ชิบหายกันไปใหญ่เลย นึกออกปะ บิ๊กโจ๊กเป็นคนสนิทนะ ที่ให้ไปทำนู่นทำนี่เออมันไม่ได้ว่ะสรุปแล้วแม่งยากว่ะ ยากอะไว้ใจใครไม่ได้แหละเออ เราคิดไม่ออกไม่ต้องไปสอนเขาหรอกนะ คราวนี้ก็ต้องระมัดระวังกันให้มากๆระมัดระวังกัน ให้เยอะๆนะครับโอ้โหโทรศัพท์นี่แม่งน่ากลัวมากๆเลย น่ากลัวจริงๆพิมพ์ไลน์ก็โอ้โหน่ากลัวน่ากลัว น่ากลัวมากๆเลย ทีเดียวครับ ในในพูดเรื่องนี้แล้วก็ก็พูดถึงกกตอีกจริงก็แสวง แสวงบุญมีนี่ก็ปลาหมอก็ตายเพราะปาก แล้วไม่แน่จริงนะครับอย่าได้ไป ไปเสอะไปออกรายการของคุณสรยุทธ์เลยสรยุทธ์แม่งต้อนจนมุมครับ มันต้อนเขามีวิธีการถามถามถามเขาปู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 เขานอกเลยอ่ะ คือเราเวลาไปอยู่ในสถานที่ของคุณสรยุทธ์ไปอยู่ในห้องส่งเราประมาทอยู่แล้วเราเก๋ามาจากไหนเราเจ๋งมาจากไหนร้อยเปอร์เซ็นต์เราจะเหลือแค่แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ สติสัมปชัญญะมันไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตอนยิงคำถามคำถามนี่เขาเก่าเขาหลอกล่อนะครับ คุณสรยุทธ์คนหนึ่ง คุณกรรชัยคนหนึ่ง ถ้าไม่มีใครเอาปืนจ่อหัวนะอย่าไปออกรายการเชื่อผม เวลาจะชี้แจงก็ เอาคนของเรามาสัมภาษณ์ อยู่ในพื้นที่ของเรา นะ อยากรู้เรื่องอะไรก็ให้เตรียมกันเอาคำถามไปท่องคำถามก็ให้ถามมา แล้วมันก็เผยแพร่ทางโซเชียลเหมือนกันอะ ใช่ป่ะหรือเอาช่องที่มันมันช่วยเราอะ พิธีกรมันช่วยเราอะ ไม่ใช่เอาไปสรยุทธ์เอากรรชัยจบ จบชีวิตเลย นะแสวงบุญมีที่ออกมาบอกว่า ถ้าเกิดไม่เชื่อใจไม่มั่นใจ ในกกตอะไรทำนองนี้นะก็ไม่ต้องไปเลือกตั้งโอ้เวร เวรกรรม เวรกรรมเวรตอนไร เวรเวรชิบหายเลย คือแสวงบุญมีคือใครเป็นเลขากกต กกตมีหน้าที่จัดการเลือกตั้งให้สำเร็จ ทุกวิถีทาง และให้ถูกคำนองคองคำ เข้าใจปะ แล้วเมื่อตัวเองผิดพลาด ผิดพลาดในการเลือกตั้งล่วงหน้าผิดพลาดผิดนู้นผิดนี้ผิดนิดผิดหน่อยออกมาขอโทษ คุณต้องออกมาขอโทษครับ ขอโทษ แล้วก็พยายามปรับปรุง เพราะมันทั้งประเทศไงมันก็มีผิดพลาดกันบ้าง เราก็ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่มันเข้าข้างใครบ้างเราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้น ก็ออกมาขอโทษ ไม่ใช่ออกมาพูดถ้าไม่เชื่อนู่นไม่ใช่คือคือมึงเป็นใครอ่ะ มึงเป็นใคร อะ แล้วกูต้องเชื่อมึงไหม กูไม่เชื่อในระบบกกตเนี่ยแล้วกูต้องเชื่อมึงกูไม่ต้องไปเลือกตั้งเปล่าวะ กูไม่เลือกตั้งมึงรับผิดชอบมา กูเสียสิทธิ์นู่นเสียสิทธิ์นี่กูจะไปเป็นนู่นเป็นนี่ไม่ได้ นะ กูจะไปเป็นสมาชิกอบตไม่ได้จะเป็นสมาชิกเทศบาลจะเป็นสมาชิก อบจไม่ได้ เมื่อเมื่อกูไม่ไปเลือกตั้งมึงต้องรณรงค์ให้เลือกตั้ง มึงต้องสร้างความมั่นใจ ให้คนไปเลือกตั้ง มึงไม่มาพูดอย่างนี้ แล้วรุ่งขึ้นก็ออกมาขอโทษขอโทษแบบ ไม่ได้สำนึก ขอโทษยังขอโทษแบบว่าให้ดูยาวๆกูก็ดูยาวๆแล้วดูคลิปทั้งหมดเลยที่คุณสรยุทธ์เขาสัมภาษณ์ มันก็เป็นทำนองนี้แหละว่าถ้าไม่เชื่อใน กกตก็ไม่ต้องไปเลือกตั้ง โอ้ เวรกรรม เวรกรรมของใครวะ เวรกรรมของประเทศไทยหรือเปล่าวะ แล้วถามหาคนหายหน่อยประธานกกตชื่ออะไรวะหน้าตาเป็นไงวะแล้วกรรมการชื่ออะไรหน้าตาเป็นไงเงินเดือนผลตอบแทนแม่งก็เยอะเยอะมากๆอ่ะ เยอะแสนเยอะอ่ะ ไม่ออกมา ให้สัมภกสัมภาษณ์ไม่ออกมา ขอโทษไม่ออกมาอะไรเลย ปล่อยแต่ให้เลขา แสวงบุญมีมาจัดการ ก็ไม่ต้องมีบอร์ดไม่ต้องมีกรรมการก็ได้เปล่าว่าอย่างนั้นอ่ะ นั่นคือเรื่องที่ป้าหมอตายเพราะปากอีก เช่นกัน นะครับผม ผมก็เช่นกัน ผมก็ปลาหมอตายเพราะปากผมโดนไปเจ็ดคดีก็เพราะปากผมเนี่ยครับผม นะ โอเค ครับผม ตอนนี้นะครับสิ่งที่กกตต้องรับผิดชอบก็คือ ประธาน กรรมการ และเลขาครับ ลาออก หรือประกาศก็ได้ว่าจะลาออก หลังจาก วันที่แปดกุมภาพันธ์ก็ได้ นะครับสิ่งที่จะต้อง รับผิดชอบนะจะสวยงาม มากๆเลย ทีเดียวครับ ทั้งหมดคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับกับบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ กับผม ในแง่มุมของผมครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยกิ้งก้างกันมาได้ที่ Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยนะครับเบอร์ไอไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน ช่วยซื้อของผมด้วยนะครับ นะช่วยอุดหนุนกันด้วย แล้วมันอร่อยอร่อยมากๆครับกล้วยตากเนี่ย กล้วยตากนี่ขายมาสามปีนะ อร่อยจริงๆครับแล้วก็แพ็กเกจผม คิดขึ้นมาเองนะ คิดเองจริงๆ ไม่เลอะมือครับกินได้เลย หวานธรรมชาตินะ ไม่ได้หวานอะไรเลยธรรมชาติของกล้วยตากบางกระทุ่มครับ อันนี้เป็นซองห้าซองสองร้อยแล้วเป็นกระปุก ก็กับสามกระปุกสองร้อยครับมีกล้วยอบเนย มีกล้วยเบรกแตก แล้วก็มีกล้วยกวนครับ กล้วยอบเนยก็จะ มันๆนะแบบเนยอะ ส่วนกล้วยเบรกแตกนี่ก็จะกินแล้วก็เบรกแตกอะกินแล้วก็ไม่หยุด กล้วยกวนก็นุ่ม นุ่มๆครับ ทั้งหมดนั้นไม่หวานนะ สามกระปุกสองร้อย น้ำหอมครับ น้ำหอม น้ำหอมนี่กลิ่นรับรอง test แล้ว test อีกครับกลิ่นโอเคเลยใช้ได้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย แอล จี บี ที คิว ได้หมด แล้วก็ติดทนนานครับ แปดถึงสิบ ชั่วโมง อันนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท แล้วนี่สินค้าใหม่ครับ น้ำหอมติดรถยนต์ น้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์ น่ารักครับ น่ารักมาก สองร้อยยี่สิบ บาทครับ นะ แล้วก็หมวกครับ หมวกปักคำว่ากิจโพสต์ มีทุกสีใบละ สองร้อยเก้าสิบ บาทครับผม เป็นสมาชิกสมาคมสื่อท้องถิ่นนะครับปีละสามร้อยบาทแล้วก็จะมี บัตรนักข่าวให้ พร้อมเทรนนิ่งให้ด้วย แล้วก็สนับสนุนช่อง เดือนละยี่สิบบาทครับผม วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณขอให้ท่านมีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี